บอกว่าจงให้เกียรติแก่ทุกคนจงรักพวกพี่น้องจงยำเกรงพระเจ้าจงถวายเกียรติแด่จักรพรรดินะครับ เราจะสำแดงการยอมเชื่อฟังออกมาในสี่ด้านของชีวิตมีด้านใดบ้างนะครับ ตามข้อเมื่อกี้นี้เลยเพราะนี่คือสไลด์สุดท้ายแล้ว ข้อแรกคือจงให้เกียรติกับทุกคนนะครับ มนุษย์ทุกคนไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามเขาสมควรได้รับการยอมรับความเคารพเนาะไม่ว่าเขาจะเกลียดคุณหรือเขาจะเกลียดพระเจ้าที่คุณเชื่อหรือเขาจะเดินดำเนินชีวิตอยู่บนหลักการบางอย่างที่เราอาจจะไม่ได้เห็นด้วย พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ทุกคนตามพระฉายาของพระเจ้าและเราต้องให้เกียรติทุกคนในช่วงเวลาที่เปโตรได้เขียนจดหมายฉบับนี้ก็มีเรื่องของทาสซึ่งทาสในเวลานั้นไม่ได้มีสิทธิ์อะไรเลยพวกเขาไม่ได้ถูกนับว่าเป็นมนุษย์เลยด้วยซ้ำหรือแม้แต่เพศหญิงก็อาจจะไม่ได้มีสิทธิ์มากนะครับเหมือนในสังคมปัจจุบันแต่ในคริสตจักรของพระเจ้าต้องไม่แบ่งแยก นะครับต้องไม่แบ่งแยกชนชั้น ผมไม่ได้บอกว่าเราต้องไปยอมรับอดทนกับพฤติกรรมบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องนะพี่น้อง แต่อย่างน้อยทุกคนก็สมควรได้รับเกียรติ ไปอย่างรวดเร็วรวดเร็วนะครับประเด็นที่สองประเด็นนี้สำคัญ จงรักผู้จงรักพวกพี่น้อง ใครเป็นพี่น้องของเราบ้าง ก็คือคริสเตียนผู้ที่เชื่อทุกคน ความรักนั้นแตกต่างจากการให้เกียรติเนาะพระเจ้าบอกว่าจงให้เกียรติทุกคนแต่จงรักพี่น้อง ความรักนั้นเป็นอีกระดับหนึ่งของการอุทิศตัวมากกว่าการให้เกียรติ พี่น้องเดาได้หรือเปล่าว่าจริงๆแล้วพระเยซูทรงรักอะไรมากที่สุด พระเยซูทรงรักอะไรมากที่สุด อาจจะบอกพระบิดาก็ได้นะพระบิดาพระเยซูรักมากที่สุดอยู่แล้ว แต่อีกสิ่งหนึ่งที่พระเยซูทรงรักมากที่สุดก็คือคริสตจักรนะเพราะถ้าพระเยซูไม่รักคริสตจักรพระเยซูจะลงมาตายเพื่อคริสตจักรทำไม จะยอมยอมลงมาตายเพื่อให้เราทุกคนที่เป็นคริสเตียนได้รับความรอด ดังนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยพี่น้องหากเราจะบอกว่าเรารักพระเยซูแต่ว่าเราไม่รักพี่น้องคริสเตียน เพราะว่าพระเยซูรักคริสตจักรรักคริสเตียนทุกคน มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะบอกว่ารักพระเยซูแต่ไม่รักพี่น้องคริสเตียน แน่นอนบ่อยครั้งเนี่ยคริสตจักรก็ไม่ได้สมบูรณ์เนาะคริสตจักรเราก็ไม่ได้สมบูรณ์นะครับ เมื่อเมื่อหากเราเจอคริสตจักรที่สมบูรณ์เนี่ยก็แนะนำว่า เราอย่าไปเลยเพราะว่าที่นั่นจะไม่สมบูรณ์ทันที แซวเล่นนะครับ แซวเล่น เราทุกคนต่างไม่สมบูรณ์และเราทุกคนก็มาอยู่ในคริสตจักรที่พระเยซูคริสต์นั้นรักมากๆ เปโตรไม่ได้บอกให้เรารักทุกคนนะอย่างที่บอกแต่จงให้เกียรติทุกคนแต่จงรักผู้พี่น้องแสดงว่าความรักมันพิเศษกว่าแตกต่างจากคนทั่วไป มันมีการใส่ใจพิเศษและนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องพยายามที่สุดในการรักษาความเป็นหนึ่งเดียวกันในพระกายของพระคริสต์หรือคริสตจักรของพระองค์ พระเยซูตรัสในยอห์นบทที่สิบสามข้อสามสิบห้านะครับบอกว่าถ้าท่านทั้งหลายรักกันดังนี้แหละคนทั้งปวงจะได้รู้ว่าเจ้าทั้งหลายเป็นสาวกของเรา พระเยซูเนี่ยอนุญาตให้คนที่ไม่รู้จักพระเจ้ามาตัดสินคริสเตียนได้เพื่อให้มองที่ชีวิตคริสเตียนของเราเพื่อที่เขาจะมองถึงเรื่องของข่าวประเสริฐนั้นความรักของพระเยซูนั้นมีผลกับชีวิตของคริสเตียนจริงๆหรือเปล่า พระเยซูไม่ได้บอกว่าพวกเขา ว่าเขาจะรู้จักเอ่อ พระเยซูไม่ได้บอกพวกไม่ได้บอกว่าพวกเขาจะรู้จักว่าเราเป็นสาวกด้วยการที่คริสเตียนรักพวกเขา พวกเขาจะรู้ว่าเขาเป็นสาวกของพระเยซูเราเป็นสาวกของพระเยซูจากการที่เรารักซึ่งกันและกัน ถึงตอนนี้เนี่ยเราจะมีคำถามว่าการที่เรารักซึ่งกันและกันมันจะไปมีผลอะไรกับคนที่ไม่รู้จักพระเจ้า เขาการที่เรารักซึ่งกันและกันมันจะช่วยเขาหยุดข่มเหงเราในทางความคิดหรือทางวาจาได้จริงๆหรอ พี่น้องเคยเห็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆไหมเวลาที่เราเห็นครอบครัวที่แบบอบอุ่นมากๆเนี่ยเราก็อยากจะมีครอบครัวแบบนั้น เราอยากเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนั้นเรารู้สึกว่าเขาต้องมีแบบเขาต้องทำบางอย่างที่ถูกต้องแน่นอนหรือไม่ก็ทำบางอย่างแบบลงตัวมากๆจึงมีครอบครัวที่อบอุ่นแบบนั้นได้ ในทำนองเดียวกันเวลาที่คนไม่รู้จักพระเจ้าเนี่ยมองมาที่คริสตจักรเนี่ยถ้าเขาเห็นว่าเรารักกันเขาเห็นว่าเราอบอุ่นเนี่ยเขาคงอยากรู้ว่าคริสเตียนมีอะไรดี ถึงได้รักห่วงใยและอบอุ่นได้ และเขาก็จะรู้ได้สัมผัสได้ว่าจริงๆแล้วเราเป็นสาวกแท้ของพระเยซู ประเด็นถัดไปสั้นๆอย่างรวดเร็วจงยำเกรงพระเจ้า การยำเกรงพระเจ้าเป็นจุดเริ่มต้นของปัญญาและเรา ได้รับพระปัญญาจากพระเจ้ามาในการดำเนินชีวิตในทุกด้าน และการที่เรารักพระเจ้านั้นก็ทำให้เรามีความรักที่ล้นออกมาเพื่อที่จะรักผู้อื่นได้ และในประเด็นสุดท้ายเนี่ยก็คือถวายเกียรติแด่จักรพรรดิ เปโตเปโตรเนี่ยจบเนื้อหาในจดหมายส่วนนี้ด้วยการบอกให้ผู้อ่านถวายเกียรติแด่ผู้ปกครองบ้านเมือง แต่เปโตรเนี่ยวกกลับมาที่จุดเริ่มต้นของข้อสิบสามเนาะ เขาบอกว่าจงยอมเชื่อฟังแต่มาจบลงที่การถวายเกียรติแด่จักรพรรดิ สองสิ่งนี้การยอมเชื่อฟังกับการถวายเกียรติแด่จักรพรรดิเนี่ยมันต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะ ในข้อสิบสามเนี่ยเปโตรพูดถึงเรื่องของการกระทำการยอมเชื่อฟังแต่ในข้อสิบเจ็ดเนี่ยเปโตรได้พูดถึงเรื่องของทัศนคติหรือว่าท่าทีภายใน เราเนี่ยสามารถทำบางอย่างที่จะสวนทางกับความคิดของเราได้ มีพ่อสั่งให้ลูกนั่งลง ลูกก็ไม่นั่ง นั่งแบบพอสั่งไปเรื่อยๆลูกก็นั่ง ลูกอาจจะนั่งใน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 บนเก้าอี้นะแต่ใจของเขาอาจจะยืนอยู่ก็ได้ ท่าทีแบบนี้ไม่ใช่การให้เกียรติพี่น้อง การกระทำนั้นถูกต้องนะแต่ว่าทัศนคติไม่ถูกต้องดังนั้นเนี่ยเราในฐานะคริสเตียนเนี่ยต้องระมัดระวังในการที่เราจะคอมเมนต์ ผู้ปกครองบ้านเมืองเราไม่